สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วสำหรับห้องแห่งการเรียนรู้ของทีมงานจูนจูนซึ่งวันนี้เรามีการ สอนเกี่ยวกับการดูหน้าตารางกรมธรรม์การวิเคราะห์ข้อมูล รวมถึงการอ่านหน้าตารางกรมธรรม์ของคุณลูกค้าที่เราไปพบเจอเนี่ยว่าคุณลูกค้าจริงๆแล้วเขาถือประกันประเภทอะไรอยู่ รวมถึงวันนี้ค่ะจูนเองก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการเช็คเบี้ยการทำงานหรือการทำงานพื้นฐานนะคะ นอกจากการทำงานพื้นฐานแล้วสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดสำหรับตัวแทนขายประกันภัยนั่นคือการทำใบเสนอราคา ซึ่งการทำใบเสนอราคาของทีมงานเราอะค่ะ บอกเลยว่าเป็นจุดเด่นคำว่าเป็นจุดเด่นนี้ก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อความคุ้มครองที่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการจ่าย เลือกความคุ้มครองที่เขา จะต้องซื้อเพื่อให้ประหยัดต้นทุน หรือเลือกให้เหมาะกับรถที่เขาใช้งานอยู่ ซึ่งวันนี้จากการทำเวิร์กช็อปของการทำงานวันนี้ค่ะจูนเชื่อว่าทีมงานที่เข้ามาเรียนรู้ วันนี้น่าจะได้รับผลประโยชน์อย่างแน่นอน ได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้ในครั้งนี้ และสามารถที่จะเอาใบเสนอราคาไปทำการปิดจบงาน ไปทำการขายของ และในการเรียนครั้งต่อไปค่ะ จูนเองก็จะนำความรู้ในเนื้อหาอื่น ๆ รวมถึงการทำงานรูปแบบอื่นๆเนี่ยมาใช้กับทีมงานของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในห้องเรียนรู้ของทีมงานจูนจูนค่ะบ๊ายบาย